สวัสดีครับทุกคนดูออกไหม อันนี้ ดูน่าจะไม่ออกเดี๋ยวอธิบายให้ดูอันนี้คือ อ่ากลไก อันนี้ตัวเสียบเหยื่อครับแล้วก็อันนี้ตัวล็อกสลักแล้วก็อันนี้ตัวคล้องกับ ต้นไม้หรือว่าหลักที่เราเตรียมไว้ นี่ครับหลักที่เราเตรียมไว้ก็จะประมาณนี้นะ นี่ หลักที่เราเตรียมไว้เดี๋ยววิธีการดัก เอ่อถ้าเราไปหา เจอแล้วที่เราจะดักก็เราจะหาไม้ อันนี้ใช้เป็นไม้ไผ่หรือว่าไม้ อ่า ไม้ก็ได้อันนี้ใช้ไม้ไผ่กับไม้ ตัดให้มันเป็นไม้เล็กหนึ่งเองครับ แล้วก็ทำบัก บักนี้นะนี่ ทำบักนี้ครับทุกคนทำให้มันได้บักนี้ นี่ ไอตัวคล้องนี้ถ้าต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กแล้วแต่เราครับถ้าต้นไม้ใหญ่ก็ต้องใหญ่ด้วยเพราะว่าเราจะไปเกี่ยวใส่อย่างเงี้ย นี่ครับ เราจะไปเกี่ยวอย่างนี้นะเกี่ยวกับหลักนี้เพื่อที่จะให้มันโยกได้ครับอิสระ แล้วก็ไม้หลักเราก็ทำบักเหมือนเดิม นี่ครับมีบัก เพื่อที่จะ ค้ำกับสลักล็อกตัวนี้ แล้วก็มาล็อกกับสลักตัวนี้เดี๋ยววิธีการ ใส่มันจะใส่ให้ดูครับ อันนี้เดือยเราครับเพื่อนๆอ่าเราจะ ผูกเดือยกับเชือกไว้แล้วนะเชือกที่เราทำก็แล้วแต่เรา ใช้บ่วงเล็กบ่วงใหญ่ แล้วก็มัดกับคันล้างครับแล้วลงมาอย่างนี้ ใส่อย่างนี้ อันนี้คล้องมาครับคล้องกับหลักเลยนะ เห็นอยู่หรือเปล่า คล้องกับหลักครับทุกคน เดี๋ยวขยับกล้องให้นิดหน่อย คล้องกับหลักอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเลยโฟกัสอยู่ โอเค คล้องหลักครับ เดือยลงมาล็อก อันนี้เอามาทางนี้นะ อันนี้ผมสาธิตให้นะ นี่ ประมาณนี้ครับเพื่อน เข้าใจหรือเปล่า น่าจะเข้าใจครับเพราะว่า ง่ายๆเองเพราะว่า แล้วก็อันนี้บ่วงเชือกก็ เชือกเรานี่กระตุกได้ครับเพื่อที่จะให้บ่วงมันสวยๆนี่ ประมาณนี้ นี่ เสร็จละ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่บ่วงเชือกของเราก็รอบนี้เลยนะ ก็พยายามทำบ่วงให้ดีครับเราดักทำบ่วงให้ดีแล้วก็อย่าไปจับเหยื่อมันเยอะครับเราก็จับไม้พวกนี้ อันนี้ลงกับคันล้างลงมาแล้วก็หลัก หลักครับ หลักเสร็จแล้วก็เดือยลงมา ล็อกกับตัวเสียบเหยื่อ อันนี้เหยื่อ อันนี้คล้องไว้เฉยๆครับคล้องไว้เฉยๆเพื่อที่ อันนี้ดึงไว้ครับ สลักตัวนี้ดึงไว้ เวลามากินเหยื่อ มันจะพุ่งทันทีครับ เดี๋ยวเอาอะไรสัตว์ที่ได้ดูเลยไม้อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวหาไม้แป๊บหนึ่งครับ อันนี้นะเพื่อนๆอ่าแต่เราจะไม่ไปดักที่โล่งๆอย่างนี้นะไปดักตาม เอ่อต้นไม้อย่างเงี้ยใต้ต้นไม้ เพราะว่าสัตว์จะมากินง่ายกว่า ดูนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทำกันนะ เวลาสัตว์จะมากินขาจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เข้าบ่วงเชือกเราละ ถ้าคอยาวก็อยู่อย่างนี้บ่วงเชือกก็สั้นแต่ไม่เป็นไร เวลาจะกินลงไปเชือกเรามัน สลัดไปเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ลงไปนะมันจะกัดอย่างนี้ครับเพื่อนๆมันจะลั่นทันที นี่ครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวใส่ให้ดูใหม่แล้วก็ ใส่ให้ดูดีๆครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน ลงมาค้ำไว้ครับ ค้ำไว้อย่างนี้นะจับอย่างนี้จับจับไปถูก ถ้าใจจริงอย่าไปจับเหยื่อนี้จับตอนเสียบพอละ ตามนี้ ลงมาค้ำข้างบนก่อนครับ เพื่อที่จะหาระดับของไอ้นี้ได้ ค้ำข้างบนเสร็จ แล้วก็ข้างล่างต่อครับ นี่ มันก็จะได้ล็อกแล้วครับ อันนี้เอาไว้ข้างบนครับ อย่าไว้ข้างหลังสลักนะเอาไว้ข้างหน้าสลัก นี่ครับทำบ่วงเชือกให้ดี พยายามทำบ่วงให้ดีครับ เพื่อที่กับดักของเราจะได้ มีมาตรฐานนะ แล้วก็ใบไม้อะไรมาโรยไว้ มันจะได้ไม่เห็น ได้แล้วครับกับดักเรา รูปลักษณ์ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ใช้แค่ไม้เล็กหนึ่ง หลักแล้วก็ อันนี้ สลัก แล้วก็คันลังแล้วก็เหยื่อประมาณนี้